พี่น้องนะคะ ยามมื้อเช้านะคะ สาวเดือนมาทักทายทุกท่านเลยนะคะ ยามมื้อเช้าพี่น้อง ตื่นเช้ามาก็มาชง นี่แหละกินสาหร่ายเกลียวทองก่อน สาวเดือนก็ได้เนาะ แล้วก็มากินเห็ดหลินจือนะคะทุกคน <coughs> เห็ดหลินจือ ยามมื้อเช้านะคะ กิจวัตรประจำวันนะคะ มื้อนี้ก็แดดดีดีทุกคนค่ะ แดดดีแฮงนะคะ ทุกท่านค่ะ พาเข้าครัวอีกแล้วนะคะ ครัวเฮาก็สิมีดอกไม้นะจักหน่อยนะทุกคน มาล้างแก้วล้างหยังจักหน่อยนะคะ มื้อนี้ก็หนาวเนาะ สาวเดือนใส่เสื้อแขนยาวไปเลยทุกคนนะ หนาวพี่น้อง อากาศเย็นนะคะ เอาเร็วๆ ลูกเร็ว เร็วๆ เร็วๆ มีช่อดอกไม้นำเด้อมื้อพี่น้องเอ้ย ช่อดอกไม้แบบสวยๆ เลยนะคะ ทุกท่านค่ะ สวยงามอีหลีพี่น้องนะ สดชื่นนะคะ สดชื่น เห็นดอกไม้แล้วสดชื่น สดชื่นนะคะ ทุกคนค่ะ ยามเช้าๆ นะคะ สีสวยนะคะ ทุกท่าน สีสวยมากนะคะ มาจ้า ล้างถ้วยล้างชามนำกันก่อน ล้างแก้วพี่น้อง บ่แม่นถ้วยชาม เพราะว่ามื้อเช้า เมื่อคืนนี้สาวเดือน เมื่อคืนนี้ล้างไปแล้วนะคะ ทุกคน เมื่อคืนนี้ล้างไปแล้วนะคะ แปรงฟันล้างหน้าเลยเด้อลูกเด้อ ออกมาเลย ออกมาเลยจ้า ออกมาเลย ล้างแก้วล้างนี่ก่อนพี่น้องเอ้ย สามใบ มื้อนี้ก็แดดดีดีนะคะ แดดดีแต่อากาศเย็น หนาวนะคะทุกคน อากาศหนาว แต่ว่าก็แดดออกแล้วล่ะทุกคนค่ะ ดี ดีแต่ว่าแดดออกนะทุกคนนะ เมื่อเช้าสาวเดือนก็ไปส่งฟ้าใสแต่เช้าๆ โอ้ ขี่มอไซค์ไปหนาวแฮง กลับมาอาบน้ำ อาบน้ำเย็น น้ำเย็นผสมน้ำอุ่นบัดนี้ไคแน่พี่น้อง รู้สึกว่าดีขึ้นจักหน่อย นี่มาแดดออกทีนี้โอเคเลยนะคะ อาบน้ำเย็นตอนเช้าๆ นี่ก็ถ้าอาบได้ก็ดีนะทุกคน ได้แข็งแรงนะคะทุกคน สาวเดือนก็อาบน้ำเย็น น้ำเย็นผสมน้ำอุ่นจักหน่อยทุกคนค่ะ ถ้าเย็นเลยก็จักจังใดอยู่พี่น้อง เย็นมันหนาวแฮงโพด ก็เลยอุ่นแน่เย็นแน่จักหน่อยผสมกัน โอเคอยู่ เร็วๆ ลูก เร็วๆ เร็วๆ มันสายตัวเองอะนะ เร็วๆ สายเจ้าของเด้อ สายเจ้าของเด้อ เร็วๆ เด้อ เจ้าของเฮ็ดไวก็ได้ไปไวเด้อ เร็วๆ เลย บอกนุ้ยน้อยนะคะทุกคน เอาเร็วๆ ลูก เร็ว เร็วๆ เร็วๆ แปรงฟันหรือยัง ฮะ แปรงฟันยัง ฟันยังไม่ได้แปรงบอก มันคือบ่ใส่ ใส่นะ อ่ะ นี่ เอาเร็วๆ ยังบ่สายอยู่ เร็วๆ ลูก อ่ะ ลูก ยังบ่สาย 7 โมง 15 นาที 7 โมง 15 นาที เสียงนกกา ใส่กางเกง เอาลูกสาวใส่เสื้อผ้านะคะทุกคน เอาลูกสาวใส่เสื้อผ้า ใส่เลยลูก ใส่ถุงเท้าด้วย แต่งตัวเพิ่นไปโรงเรียน อันนี้ก็ตลับข้าวเพิ่นนะคะทุกคนนะ นะจ๊ะ ยามมื้อเช้าก็สิยากๆ จักหน่อยนะคะทุกท่านค่ะ ถุงข้าวอีหล่าอยู่ไสวะ ถุงข้าวหนูอยู่ไสน้อ ยามมื้อเช้าแบบนี้ทุกคน เอาเร็วๆ เร็วๆ ใส่เร็วๆ ลูก เอาเห็นแล้ว เร็วๆ ใส่เร็วๆ อ่ะ ถุงเท้าเนี่ย ใส่ถุงเท้าใหม่เลย ซื้อถุงเท้าใหม่เพิ่นเมื่อวาน เอานะคะ คลิปนี้กันเนาะพี่น้องนะคะ ยุ่งๆ จักหน่อยนะคะทุกคนค่ะ วันนี้สาวเดือนลาพี่ลาน้องไปก่อน พบกับสาวเดือนในคลิปต่อไปนะคะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ